จ้าพ่อจ้าสวัสดีค่ะ
ครับ
จ้า พ่อ โอ้ลาวพัฒนาคือเขาคักแท้
โอ้กักเนี่ยใน ชุดเต็มก็เก่าเขาหมดทั้งหกตัวคือเขานั่นแหละ
โอ้ หนูพอดีมึงชุดเต็มชุดเต็มกับเขาติ
เขา
โอ้ โอ้เขาคักเนาะพ่อเนาะ
หนึ่งทั้งเฟก็ได้หด19ไปแล้ว
1991
19
2882โอ้ย
ในชุดเต็มก็เขา
ชุดเต็มก็มีหาหนึ่งพ่อมันบ่
นี่
จ้า โอ้เขาคักเขาคักเที่ยวนี่ เอาถึงช่วงขานี่เด้อตัวเลขแนวทางของพ่อพรมเขา ให้28ออก82 91ออก19ทั้งสปปลาวทั้งกาฬสินธุ์ทั้งเมืองอุบลเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าเอาไปต่อพ่อเฮา ไปต่อไปต่อตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของพ่อพรม วันที่12ตัวเนาะพ่อเนาะ12กพ วันจันทร์วันที่12
ครับ
ลาวพัฒนาพ่อพรม
น้อยเขาออกบ่มื้อนี่
บ่พ่อ
เมื่อวานนี่เขาวัดเด้ทั้งวัดไรเด้เมื่อวานนี่
บ่
เขาวัดบนรางพร้อมเมื่อวานนี่
มีแต่น้อยอีหยังเขานี่ล่ะแต่ว่า ผู้เล่นเขาก็เล่นคือเก่าน้อยอีหยังเขา
น้อยยังงูมันหลายปวด
แม่นอยู่พ่อ แต่ว่ากับเขาอยู่ บ่ได้อันนึงบ่ได้เล่นอันนึงเขาก็ให้เล่นอันนึงคือเก่าน่ะ เอาพ่อลาวพัฒนาเฮาตัวใดพ่อจ๋า
เอาเล่าตีก่อนนะ
เอาลาวก่อนพ่อ
เล่าก็จับปูให้คือเก่าน่ะ
จ้า
98 85
98 85
19 17
19 17
35 37
35 37
39 59
39 59
57 79
57 79
82 83
82 83
นั่นล่ะ12ชุด
เลขวินตัวใดพ่อจ๋า
95230
95230ระวังเก้ากับห้า เดี๋ยวนี้เลขระวังบ่ค่อยมาแล้วเนาะพ่อเนาะ
ครับ
มันสิมาเป็นห่วงๆแต่ว่าปีกายนี่เบิดปีเบิดศาสตร์แต่ว่าปีนี้เริ่มสิบ่มาตัวระวังแล้ว แต่ว่าเลขวินยังใส่ได้อยู่ เอาร้อนมาอีกค่ะท่านผู้ชมค่ะ พ่อเน้นตัวใดพ่อ
เน้นก็เน้น19
19
37 39
37 39
59 57
59 57
79
79 6คู่
ถ้าน่ะคันบ่
จ้า
เกิดก็จะอยู่ในนี้แหละติ
จ้า
แต่มันมา
ถ้าแม่นมาติพ่อ
นี่ที่บ่มาจักโตก็บ่ฮู้คือกัน
<laughs>
แต่ว่าบ่ได้ว่าบ่มาก็มาอยู่ได้ล่ะ
จ้าแม่นอยู่พ่อ ว่าบ่มาเพิ่นมาอยู่ เอาขออนุญาตทบทวนตัวเลขก่อนพ่อ
เฮ็ด ครับ
ขออนุญาตทบทวนตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อพรมนะคะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เข้าบนเข้าล่างไปแล้วมื้อคืนนี้เนาะค่ะเนาะ มื้อนี้ตามต่อค่ะท่านผู้ชมค่ะตัวเลขแนวทาง ลาวพัฒนาของพ่อพรมประจำวันที่12กุมภาพันธ์2567เนาะค่ะเนาะ98 85 19 17 35 37 39 59 57 79 82 83เลขวิน95230ตัวระวังคือเก้ากับห้า ตัวที่พ่อเน้นให้มี19มี37มี39 59 57แล้วก็79อันนี้คือตัวเน้นเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าเอาพอมีหยังสิบอกกับแฟนคลับ FC บ่ตัวเลขกำลังเข้าดีช่วงนี้
ครับมันก็ถือคือดอกกันมีผู้ซื้อว่า
จ้า
แต่บ่มีผู้ซื้อก็บ่ได้คือเก่าล่ะ
จ้า
กันซื้อในชุดเต็มก็ได้ทั้งล่างทั้งบนหมดนั่นล่ะ
แม่นพ่อแม่น
ทางพี่ก็ได้คน19พุ่นละ
แม่นอยู่พ่อ
ได้19ก็เป็น นั่นล่ะครับบนนั่นล่ะเขาได้ทางนี้ก็ได้แต่ว่า มันก็ถือตัวเน้นอยู่ดอกว่ากันเนาะ
จ้า
82 28ก็ได้
แม่นอยู่พ่อ
ตัวเน้นพอดีมักบ่ลด
อืม
บัดนี้ก็ตัวเน้นก็จะสิถือบ่ถือดอกคันห้ามบ่ถือตัวเน้นก็สิอยู่ในนี่คือเก่าล่ะ
ค่ะ
ครับพุ่นละมื้อวัน อาทิตย์ยามมื้อแลงพุ่นละจังสิได้ชุดเต็มมัน
แม่นอยู่พ่อแม่นอยู่
จังได้ชุดเต็มไปเบิ่งใส่กัน
ค่ะ
ชุดเต็มนี่บ่หลุดจักเที่ยดอกเขาบนล่างพร้อมพุ่นแล้ว
อืมจ้า
แต่ก็หกตัว บัดนี้ก็เข้าหกตัวคือเก่านั่นล่ะ1982 ก็เข้าไปเบิดนั่นแหละ
หาหนึ่งอีกที่พ่อ
หนึ่ง หาหนึ่งก็ได้หาหนึ่งก็ในจุดเต็มก็มี
อืม ค่ะ
แต่ว่า19เนี่ยผม อยู่ใน หมู่ตัวเน้นนี่เนาะ 19
ค่ะค่ะ แม่นอยู่พ่อแม่นอยู่
มันก็เลยเป็นหกโตคือเขา
ค่ะ
สองเทียละมาเขาหกโตก็ได้แต่ว่า
แม่น
จัดใส่บ่ถึกที่สีดอกแต่ว่ามันออกอยู่มันจัดใส่บ่ถึก
ค่ะ
ก็เลยออกดีอยู่ผมว่าเลี้ยนกันมาหลายงวดแหละ
แม่นพ่อแม่น
คาดว่าที่พวกเขาก็ยังเขาเถยอยู่พุ่นละ ทุกสิ่งก็สิ่งเล็กสิ่งน้อยไปคือเขานั่นแหละ
ค่ะ
หามันถือกหาบ่ถือกยังบ่เสียหลายนั่นแหละ
ค่ะ จ้าพ่อ
เคยได้ว่าจังซี่อยู่บ่เศร้าแต่ว่ามันยังออกอยู่ดอกว่าก็ได้
จ้า
บ่เคยได้ว่าล้านว่าแสนคือเพิ่นดอก
ค่ะ
ว่าแต่มันสิออกว่ารถนั่นนะ
ค่ะพ่อ
มันก็คำแนะนำก็มีเท่านั้นแหละบ่หยังหลายดอก
จ้าพ่อก็ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆเนาะที่ให้ตัวเลขแนวทางมา สำหรับลาวพัฒนาเขาดี ช่วงนี้เขาดี ก็ขอให้ท่านผู้ชม FC ทุกท่านทุกคนได้นำตัวเลขแนวทางของพ่อไปพิจารณา ไปเฮ็ดการบ้าน ส่วนสิฮอดวันที่12วันจันทร์กันยังอีกหลาย เสาร์อาทิตย์ เนี่ยมาแลงมื้อวันเสาร์วันอาทิตย์ก็เบิดมื้อเบิดแลงเนาะค่ะเนาะเอาไปเฮ็ดการบ้านเอาไปเสี่ยงเมืองค่ะท่านผู้ชมค่ะนี่คือตัวเลขแนวทางลาวพัฒนาของพ่อพรมนะคะ ขอให้ทุกท่านทุกคนโชคหมานร่ำรวย ขอกราบขอบพระคุณพ่อหลายๆ ขอให้พ่อสุขภาพแข็งแรงตัวเลขแนวทางของพ่อขอให้เฮงๆปังๆคือเก่าเนาะพ่อเนาะ
ครับ
จ้าขอบพระคุณมากค่ะพ่อขา จ้าสวัสดีค่ะ
ครับ ครับ